สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับสรุปผลการแข่งขันนักชกไทยในศึกวันลุมพินี 19 ครับประจำวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายนครับ 2566 ครับแข่งขันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับ รายงานผลกับผมแอดมินดีมเช่นเดิมนะครับสัปดาห์นี้เหลือเชื่อมากครับมวยนี่แทบไม่น็อกกันเลยครับแฟนมวยครับไปเริ่มกันที่ ผลมวยคู่แรกนะครับ พงศิริสจวิชิต8ริ้วครับนักชกจากไทยครับ เจอกับ โนเอลิสันซิลวาครับนักชกจากบราซิลครับกติกามวยไทยรุ่นแคสเวทครับ 128.8 ปอนด์ครับเกมนี่ แรกๆดูเหมือนว่า จะไปเข้าทางของทางด้านของ โนเอลิสันซิลวาครับแต่ว่าพงศิรินี่ก็ เรียกว่าคุมเกมเอาไว้ได้ครับ นี่ฮะเปิดเกมแรกกันครับ พงศิริก็ออกลูกเก่าครับโอ้หักเหลี่ยมมวยไทยครับจังหวะนี้ทำได้ดีเลยครับ เป็นมวยที่ น้ำอดน้ำทนดีทั้งคู่เลยครับดูครับ นักชกจากบราซิลรายนี้ก็เป็นมวยไทยค่อนข้างสูงเลยครับดูครับ นี่ครับแม่สู้กันครบยกสุดท้ายแล้วครับนี่ครับเป็นภาพที่สวยงามครับ สุดท้ายเป็นทางด้านของพงศิริสจวิชิต8ริ้วครับเอาชนะคะแนนไป3เสียงเอกฉันท์เลยครับ สู้กันได้สนุกเลยครับคู่แรกครับ ไปต่อกันที่คู่2ครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีครับนักชกจากไทยครับเจอกับโฟรซานซิเคครับนักชกจากตุรกีครับ กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับ145 ปอนด์ครับไปดูครับจังหวะนี้ที่พันฤทธิ์นี่พยายามที่จะ ปิดเกมคู่ชกครับดูครับสับครับนี่ โอ้โห ต้นนี้มาจัดเลยครับทางด้านของพันฤทธิ์ครับแต่มีช่วงจังหวะที่เจ้าตัวนี่ไล่ถลุงจน แม่ โฟซานแกจวนเจียนจะรอดแร่รอดแร่รอดแหลมไม่รอดแหลมดูครับโดนศอกโดนหมัดครับ โดยเฉพาะโดนลำตัวนี่มีอาการตัวงอตัวโก่งให้เห็นเลยครับหมัดขวาตัดลำตัวแล้วก็ลงเลยครับนี่ฮะ โอ้โหลงไปพิจารณาอยู่พักสักครู่หนึ่งครับ จากนั้นนะฮะเมดี้บอกเอาสู่น้อยสู่น้อยเอาเนี่ยนะพอเอาเอ้ยเอาก็เอาตัว ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อครับ จากนั้นครับพันฤทธิ์ครับพยายามที่จะปิดเกมเพื่อที่จะเอาโบนัสครับดูฮะ พยายามที่จะแทงเขาเสียบ กดมาแทงโอ้หอดหัวเลยครับ หมัดโอ้นี่ครับพันฤทธิ์ก็พยายามที่จะปิดเกมเกี่ยวได้ออกอาวุธไม่ถนัดครับจังหวะนั้นก็มาโดนฮุกซ้ายโอ้ลุกเร็วดีว่ากรรมการไม่นับครับจากนั้นพันฤทธิ์ก็พยายามที่จะเข้าไปปิดเกมแล้วโดนหมัดซ้ายครับนี่ฮะ พับลงนอนคาเชือกเลยครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีครับจอมน็อกเอาพลาดครับโดนน็อกอีกแล้วครับ โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับนวมเล็กครับ ใครๆก็มองว่าเฟอร์ซานซีเค้กนี่ไม่น่าจะรอดแล้วครับ กลายเป็นฟ้าผ่าลงที่พันฤทธิ์ครับเป็นทางด้านของฟอร์ซานซีเคครับเอาชนะไปในยกที่3ด้วยการชนะน็อกครับพลิกสุดกู่เลยครับพร้อมกับคว้าโบนัสไป 350,000 บาทครับสำหรับนักชกจากตุรกีรายนี้ครับโอ้เหลือเชื่อจริงๆครับลงเปลเลยครับพันฤทธิ์ครับ ไปต่อที่คู่3ครับก้าวหน้าสจ.โต้งปราจีนครับนักชกจากไทยครับเจอกับเอลบรูส ออสมานอฟครับนักชกจากรัสเซียครับอันนี้ต่อยกติกาคิก boxing ครับรุ่นแบนตัมเวท145 ปอนด์ครับโอ้วันนี้ก้าวหน้าก็ต้องบอกว่า อาจจะยังไม่ชินกับกติกาครับแล้วก็อาวุธนี่อาจจะดูช้ากว่าทางด้านของเอลบรูสอยู่เยอะเลยครับมีแค่ลูกแข้งที่ทำลายจังหวะได้บ้างครับ ช่วง 1-2 นี่โดนหมัดเยอะครับแต่มายก3นี่เริ่มจับจังหวะได้ครับก้าวหน้าก็พยายามที่จะเตะสกัดครับ ขณะที่เอลบรูสเนี่ยแกมีลูกเขาเรียกว่า back kick เตะนี่ครับโป้ประสานแข้งกันหงายไปทั้งคู่เลยครับ โอ้เอาเรื่องครับ นี่ครับโดนแข้งซ้าย ซ้ายไม่โดนครับ วางซ้ายเต็มเต็มนี่ยังพยักหน้าเอาอยู่ดีโอ้สบายสบายโดนแข้งซ้ายกระเด็นเลยครับ โอ้ยก3นี่เตะได้ดีแต่ว่ายก1ยก2เนี่ยไปเสียเยอะครับทำให้โดยรวมภาพรวมแล้วนี่ แหม่นี่ครับแข้งซ้ายแต่เตะได้ดีจริงๆครับช่วงปลายยก3ครับโอ้ยเบิ้ลแข้งรอแข้งรอบเป้าเลยครับหมดยก3ครับ แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วครับคะแนนรวม3ยกครับเป็นทางด้านของเอลบรูส ออสมานอฟครับนักชกจากรัสเซียครับชนะไป3เสียงเอกฉันท์เลยครับ ก้าวหน้าประเดิมครั้งแรกในกติกาคิก boxing ใน ONE ลุมพินีนี่ถือว่า ประเดิมไม่สวยสักเท่าไหร่ครับสำหรับก้าวหน้าสจ.โต้งปราจีนหรือว่า PK แสนชัยนะครับไปต่อคู่4เลยครับ ปานเพชรสจ.เล็กเมืองนนท์ครับเปิดตัวอันนี้ จะ เปิดตัวเร็วเลยครับเจอกับทางด้านของโซรัสอัคปารีครับจากอิหร่านครับมวยไทยรุ่น catchweight 126 ปอนด์ครับดูครับ ถือว่าเป็นนักชกไทยที่รูปร่างส่วนสูงนี่ไม่เสียเปรียบเลยครับขณะที่ปานเพชรนี่ เป็นมวยเข่าพยายามที่จะเดินเสียบเดินแทงเล่นเอา ทางด้านของอัคปารีนี่จวนเจียนจะล่อแร่ตัวกงตัวโกงไปครับเกือบจะไม่รอดครับเสียบเข่าจัดเข่าขวา กดมาแทง สับเสียบบังดูโอ้เสียบไม่ค่อยโดนครับถ้าได้แต่ว่าเสียบไม่โดนครับดูครับแกไปยกขึ้นไปโดนแขนทั้งนั้นเลยครับดูสิฮะ สับศอกบังดูองค์มากน้ำมันก็น่า นี่ โอ้โหก็ เนี่ยแกทำได้ดีครับยกหนึ่งนี่ยังคงไม่โอ้ยเขามีอาวุธเท่าไหร่แต่พอยก2ยก3เนี่ยเริ่มที่จะเร่งทำมาได้ดีครับปานเพชรแต่ว่า แกทำได้แล้วไปหยุดนะฮะ นี่ครับ ช่วงต้นยก3ก็ถือว่าทำได้ดีครับ แต่พอหลังจากทำได้นี่ฮะ พยายามที่โดดไม่ โดนครับ นี่ไปโดนหมัดครับ ไปไปมามากลายเป็นไม่เข้าซะอย่างนั้นครับตัวคนดูงงเลยครับ จะกินจะเขมือบอยู่แล้วครับกลายไปเป็นถอยสุดท้ายครับ ถอยแล้วทำให้ครั้งนี้นี่แพ้ไป2-1 เสียงครับทำให้เป็นทางด้านของเซรัสอักบารีจากอิหร่านครับเบียดชนะคะแนนไปไม่เอกฉันท์ครับ2-1 เสียงครับ ปานเพชรเนเกียงวกไปเบิ้งพี่เลี้ยงงงเลยไปต่อไป <laughs> เดินไม่สุดนะครับน้องชายไฟหน้าเอาใหม่ครับ ไปต่อที่คู่5ครับ เกาะเต่าเพชรสมนึกครับเจอกับอำนาจเดชสิทธินายกโมดครับกิจการมวยไทยรุ่นแคชเวทครับ116 ปอนด์ครับ คู่นี้ก็ซัดกันสนุกเลยครับขณะที่เกาะเต่าก็ตามสไตล์เป็นมวยประเภท fighter ครับ เดินเบียดเดินแลกตลอดนะฮะพยายามที่จะนี่ครับ กะจะปิดเกมครับ โอ้ดูครับโบด อำนาจเดชล่อแร่จะรอดไม่รอดครับดูครับเสียบ ดันมาแทง โอ้โห ใครๆก็มองว่า2 ยกนี่อำนาจเดชเนี่ย เถียงกับทางด้านเกาะเต่าได้ดีเลยครับแต่ช่วงปลายยก3นี้เริ่มมา เขาเรียกว่ายุบแผ่วลงไปครับพอโดนอาวุธเยอะๆก็นี่ครับออกอาการขาอ่อนก้นเปรี้ยไปโดนศอกครับสับอีกทีปัดซ้ายไปครับ รอดไปครับโอ้ติดมุม โดนชุดนี้ของเกาะเต่าไปครับโอ้ยเอารอดไม่รอดหมัดซ้ายสับขวาหมัดซ้ายโอ้ยหมัดซ้ายโดน หลุดออกมาจากมุมครับจากนั้นก็โดนยำกรรมการเข้ามาดูโอ้โหจับแพ้ไปครับโอ้ แม่เกือบอยู่แล้วครับ เกือบจะครบยกอยู่แล้วครับโอ้โหโดนน็อกยก3ไปปลายครับทำให้เกาะเต่านี่พลิกเอาชนะเขาเรียกว่าชนะไปได้ในยก3ครับจนระฆังจะดังครับ ทำให้เจ้าตัวนี่ไฟนี้นี่นะครับรับโบนัสไม่รวมค่าตัวไปอีก 350,000 บาทครับโอ้โหเรียกว่าฉิวเฉียด เส้นยาแดงผ่าแฝดจริงๆครับทางด้านของเกาะเต่าครับไปต่อที่คู่6ครับ เด่นสิทธิ์นายกทวิตพงศ์ครับนักชกจากไทยครับเจอกับเพชรภาสโสพิษไทยด้วยกันครับ มวยไทยรุ่นแคชเวท122 ปอนด์ครับ โอ้ซัดกันสนุกเลยครับ เป็นอีกคู่ที่ต่อยกันคู่ที่สูสีครับคะแนนที่ออกไม่เอกฉันท์ครับแต่มาจับตาดูว่าเกมจบแบบไหนอย่างไรครับ ต้นนี่ เด่นนี่โชว์อาวุธแม่ไม้มวยไทยได้สวยหรูเลยครับ แต่ว่าเพชรภานี่ก็โอ้โดนเข่า โอ้เกือบครับเกือบร่วงครับ โดนเข่าลอยไปครับตู้ แต่กลายเป็นว่าต่อยไปต่อยมาเนี่ย เด่นมาช่วงไปปลายยกมาแผ่วครับ เพชรภาที่เป็น นักชกที่ตามหลังมาตลอดแล้วก็มาเร่งแซงช่วงไปปลายท้ายๆครับนี่ครับ เพชรภาแกก็จ้องไปเรื่อยครับโดดเข่าไม่ถึงครับ สับขึ้นมึงรู้ เฮ็ดเป็นผู้เดียวที่ นี่ครับพอช่วงปลายครับเก็บมาแผ่วมาถอยสุดท้ายมาถอยไปแผ่วไปก็โดนทางด้านของเพชรภาขย่มครับ ทำให้นี่ฮะออกลูกหลวมไปก็ตีลังกาไปอีกทีหนึ่งครับดอกนี้ฮะ โอ้โห สุดท้ายครบ3ยกดูเด่นดูยอมรับสารภาพดูครับดูฮะเดินกระเพกกระเพกเลยครับ โอ้โหออกลูกยอมชัดเจนครับ แต่คะแนนที่ออกไม่เอกฉันท์ครับให้ทางด้านของเพชรภานี่ชนะคะแนนไป2-1 เสียงครับเบียดกันสนุกเลยฮะก็ถือว่าทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วครับสำหรับเด่นก็เดี๋ยวไฟหน้าว่าใหม่กันแล้วกันนะครับวันนี้มาแผ่วปลายนิดหนึ่งครับ ไปต่อกันที่คู่7ครับแฟนมวยครับ ฤทธิเดชสอสมหมายครับนักชกจากไทยฮะเจอกับจาริว บาเนสครับนักชกสหรัฐอเมริกาครับมวยไทยรุ่น catchweight 133 ปอนด์ครับดูครับ ต้นนี่ใครก็มองว่าฤทธิเดชจะรอดไม่รอดครับเพราะว่าเจอความตื้อความโหดครับของทางด้านของจาริวนี่เบียดตลอดครับความแข็งแกร่งของนักชกอเมริกาครับ แต่ฤทธิเดชก็ใส่ครับ ความเก๋าเหลี่ยมมวยไทยมาช่วยครับจังหวะเหลี่ยมจังหวะ สองคอยดักคอยโต้คอยบังคอยขวางคอยสับครับสับหมัดครับนี่ฮะสลับกับศอกกับโบนี่ครับ มาโดนในช่วงของยกที่3ครับโอ้โหนี่ครับเซแต่กรรมการวัชรินทร์โบกเลยครับดูแล้วไม่น่าจะพร้อมชกได้ต่อครับ โหพลิก อีกคู่หนึ่งครับ ฤทธิเดชสอสมหมายครับเอาชนะน็อกไปในยก3พร้อมกับคว้าโบนัส 350,000 บาทไม่รวมค่าตั๋วครับ ต่อที่คู่8 ครับ
จริงจะต้องเจออีกคนนึงครับผมแต่ว่า
รณชัยต่อรามอินทราครับ
ตรวจร่างกายไม่ผ่านครับ
เจอกับเอกลักษณ์สอสมานกาเมนครับมวยไทยรุ่นแคชเวท
เดี๋ยวลองดูครับผม รณชัย ยอดมวยกกทปีที่แล้วครับโอ้เข้าหาฟันศอกไปสองทีครับ
124 ปอนด์ครับแฟนมวยครับดู กัดศอกครับสับอีกที ดีกรียอดมวยถ้วยพระราชทานครับทางด้านของรณชัยครับฟางแข้งซ้าย
เอาศอกคืนมาครับ รณชัยแข่งสู้โอ้โห เอาครับ
เอกลักษณ์นี่หายไป
ง่ายกันคอไปเมื่อกี้แต่เอาไม่ลง
นานเลยครับดีกรีแชมป์ปูนเสือครับ
เอาครับซ้ายอีกทีตัด
มีว่าจะ
เอาครับ
หยุดพักร่างกายก็หายไปในช่วงโควิดจะ
ตีมา ตีครับ โอ้โหเจอศอกมาครับ
comeback กลับมาก็นี่ฮะ มาต่อยในศึก ONE ครับก็ ถือว่าเร่งได้ดีครับแต่จังหวะดูเป็นรองนิดนึงครับ ด้านของเอกลักษณ์ครับ ก็ตามสไตล์ของ ทางด้านรณชัยครับมวยจังหวะฝีมือคอยบังคอยโต้เก็บจังหวะวางแข้งสวยๆไปเรื่อยๆครับ
10 วิสุดท้ายครับ
จนสุดท้ายครบ3ยกแล้วครับ คะแนนก็
โอ้
ออกเอกฉันท์3เสียงเลยครับ
แม่
นี่ครับหมดยกที
หมดยกสุดท้ายครับผม่
3สุดท้ายครับ ก็เป็นทางด้านของรณชัยต่อรามอินทราครับ เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงตามที่แจ้งไปครับ แล้วก็ไปต่อกันที่คู่เอกครับคู่ที่9ครับ กุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับเจอกับอิลยัสมูซาเอฟนะครับเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ต้องบอกว่าหลายคนก็บอกเป็นนักมวยหมัดหนักอีกคนหนึ่งเลยครับ ต่อยกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทครับ145 ปอนด์ครับ ก่อนชกใครก็มองว่ากุหลาบดำนี่จะหลับครับโดนสบประมาทครับเจ้าตัวก็รัดกุมครับตั้งแต่ยก1ยก2เนี่ยอาจจะดูเกร็งๆออกอาวุธช้าหน่อยครับเนี่ยจะวางแข้งซ้ายได้ดีครับ แต่ดูว่าวันนี้นี่โมซาเอฟขออนุญาตทางด้านของอิลยัสนี่ผมมองว่าอาจจะต่อยแบบต่ำกว่ามาตรฐานไปนิดนึงครับ จังหวะแกออกหมัดแกไม่เหมือน ปกติเป็นมวยหมัดนะแกผมเห็นแกต่อยหมัดซะส่วนมากแต่วันนี้ไปเน้นศอกแล้วก็จังหวะนี้ดูยังขาดเกินๆครับดูว่าจังหวะนี้พุ่งไปปลายยกแกน่าจะมีอาการเจ็บขาหรือเปล่าลุกช้าด้วยครับสุดท้ายก็อาการออกแบบนี้ก็แน่นอนแล้ว กุหลาบดำลบคำสบประมาทได้ครับเอาชนะคะแนนไป3เสียงเอกฉันท์เลยครับ เรียกว่า กลับมาคว้าชัยได้สำเร็จครับสำหรับกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มวยน็อกกันน้อยมากครับ9คู่นี้น็อกไปแค่3คู่เท่านั้นครับจ่ายโบนัสไปแค่ 1,50,000 บาทครับถือว่าน้อยกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเยอะมากนะครับ ก็เป็นผลการแข่งขันนักชกไทยในศึกวันลุมพินี 19 เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับถ้าแฟนหมัดแฟนมวยครับชอบคลิปมวยแบบนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม beamreport ครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าฮะวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ